หลังจากหมดช่วงสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ เจ้าของรถยนต์ก็พากันนำรถยนต์ไปทำความสะอาด เป็นจำนวนมากค่ะทำให้คาร์แคร์เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะคะที่ได้รับประโยชน์จากเทศกาลนี้รายได้พุ่งขึ้นหลายเท่าตัวค่ะ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
การเล่นสาดน้ำและปะแป้งดินสอพอง ซึ่งเป็นช่วงแห่งความสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์ได้ผ่านพ้นไปแล้ว ขณะที่รถยนต์ที่ได้ออกตระเวนเล่นน้ำเต็มไปด้วยคราบแป้ง เจ้าของรถต้องรีบนำมาทำความสะอาดทำให้อู่ล้างรถหรือคาร์แคร์เต็มไปด้วยรถที่มารอคิวทำความสะอาดจำนวนมาก และเป็นอีกช่วงของการสร้างรายได้ของธุรกิจคาร์แคร์ โดยเจ้าของอู่ล้างรถย่านสุทธิสารรายนี้ยืนยันว่า หลังสิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี จะมีลูกค้าจำนวนมากนำรถมาใช้บริการเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว จากเดิมเคยใช้บริการวันละ 40-60 คัน จะเพิ่มขึ้นเป็น 70-90 คัน สร้างรายได้กว่าวันละ 25,000 บาท และในช่วงวันหยุดยาวในปีนี้ คาดว่ามีลูกค้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ 18 เมษายน
ช่วงหลังเทศกาลนี้ก็รู้สึกว่ารถเยอะเพิ่มมากขึ้นครับประมาณ 20% ของสภาพปกติครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากหลังจากกลับสงกรานต์ก่อนก็ จะต้องมาทำความสะอาดรถนะครับเพื่อให้รถสะอาด ที่ลดปัญหาที่เปื้อนส่วนมากก็เกิดจากคราบแป้งแล้วก็คราบน้ำครับ
อย่างไรก็ตาม คาร์แคร์เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีการแข่งขันกันด้วยการให้บริการ จึงทำให้เจ้าของธุรกิจต้องลงทุนจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น เพื่อให้บริการแก่ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงที่มีลูกค้าต่อคิวยาว แม้จะต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้นก็ตาม
ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับในเรื่องของบุคลากรที่ ไม่เพียงพอเราก็เพิ่มบุคลากรขึ้นมานะครับในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการคิวนะครับแล้วงานหนักๆที่มันล่าช้าเนี่ยเราจะไม่รับทำเพราะว่าเกรงใจลูกค้าถ้าเกิดรอนานแล้วก็จะทำให้แบบเกิดความเบื่อหน่ายนะครับเพราะว่าปริมาณรถที่มาใช้ตรงนี้คือจะเยอะมากเลยเราจะทำแบบล้างสีดูดฝุ่นล้างสีดูดฝุ่นเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้รถไปก่อนส่วนงานหนักๆเช่น เคลือบสีฟอกเบาะฟอกพรมอะไรพวกนี้ว่างๆบอกให้เขาแนะนำให้มาทำครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับผลดี เป็นโอกาสสร้างรายได้จากเทศกาลแห่งความสุขความสนุกสนานของคนไทย หลังจากธุรกิจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ทางการเมือง ทำให้ปริมาณลูกค้าลดลง ซึ่งการให้บริการที่ดีตอบสนองความต้องการของลูกค้า เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะหาโอกาสในการเพิ่มลูกค้าใหม่ๆได้มากขึ้น และเป็นอีกแนวทางในการปรับตัวทางธุรกิจด้วย